สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือสองนะฮะวันนี้มาอัปเดต Camry กันนะครับ เพราะว่าเหลือไม่กี่คันแล้วเหลือไม่เยอะแล้วคุณผู้ชมนะครับ ราคาคุ้มค่าราคาประหยัดนะคุณผู้ชมเริ่มต้นจาก หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถึง แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองจุดศูนย์ จี นะฮะ สองจุดห้า Hybrid แล้วก็ สองจุดห้า Hybrid Premium ปี สองพันสิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ นะคุณผู้ชมเหลือประมาณ สี่ห้า คันนะครับ แล้วก็สีดำสีบลอนเงินนะฮะ สีบลอนเงินเนี่ยจะจอดอยู่ที่สาสาขาสองนะฮะ เดี๋ยวพามาชมนะครับตัว Camry สีดำกันนะครับ มาอัปเดตกันที่สำนักงานใหญ่นะฮะว่าเหลือคันไหนบ้างนะครับ มากันที่คันนี้เลยนะครับ คันแรกป้ายทะเบียน สี่หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ เป็น สองจุดศูนย์ จี นะคุณผู้ชมนะฮะ สองจุดศูนย์ จี ปี สองพันสิบเก้า นะครับ นะฮะ รู้สึกจะขายอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าๆนะครับ อ่า ใช่ครับ ตอนแรกเนี่ยราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคุณผู้ชมนะฮะ ตอนนี้ลดลงมา สามหมื่น นะครับ เหลือ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ สำหรับตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ ด้านหน้าด้านในเนี่ยสวยๆนะครับ โฉม เอ่อ เอ ซี วี นะครับ เจ็ดสิบ นะ นะครับ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสน หนึ่งแสน เท่าไหร่นะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ ได้ปี สองพันสิบเก้า ในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน ลดลงมาจากป้ายนะครับ สามหมื่น บาทครับ คันนี้ ป้ายทะเบียน สี่หนึ่งหนึ่งแปด นะครับ ด้านหน้ารุ่น สองจุดศูนย์ จี นะ มาเป็นไฟเปิดปิดแบบอัตโนมัตินะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แบบนี้นะครับ ไฟเนี่ยปรับระดับสูงต่ำให้ออโต้เลยนะครับ เหลี่ยมสันด้านหน้าสวยงามนะครับ มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเรียบร้อยแล้วนะฮะ ระยะเซ็นเซอร์ก่อนกันชนต่างๆ มีให้นะครับ ความปลอดภัยดีเยี่ยมนะครับ เซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังมีให้ครบรอบคันเลยนะสำหรับตัว สองจุดศูนย์ จี คันนี้นะครับ โคมไฟใสๆสวยๆนะฮะ ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับ โครงสร้างเกรด A ทุกคันนะคุณผู้ชมที่จอดเรียงรายกันอยู่กว่า สี่ร้อย คันเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถ segment ขนาดเล็ก ขนาดกลาง ขนาดใหญ่ มาจนถึง Camry นะครับ โครงสร้างเกรด A คัดมาขายเรียบร้อยแล้วนะครับ อยู่กับผมท็อปเพชรยนต์นะครับ อยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคุณผู้ชมนะฮะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง ใครที่จะเข้ามารับชมตัวรถตัวจริงนะครับ มาทดลองขับ สามารถติดต่อผมมาได้เลย เดี๋ยวผมจะขึ้น contact ด้านล่างมุมขวาไว้ให้นะฮะ พามาชมภายในตัว สองจุดศูนย์ จี คันนี้กันหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ นี่ฮะภายในได้เป็นเบาะหนังตึงๆแบบนี้ปรับแบบไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะฮะเบาะหนังตึงๆนะครับเพิ่มความหรูหราเข้าไปอีกนะครับตัว Camry เนี่ยนั่งสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับการใช้งานดีนะฮะ ปุ่ม Push Start มีมาให้นะครับตรง shortcut ตรงนี้เนี่ยมีการลื่นการถลายนะฮะ auto start stop แล้วก็เปิดด้านหลังนะครับเปิดฝาน้ำมันนะครับ พวงมาลัย multifunction มีมาให้พร้อม cruise control นะครับคุณผู้ชมไมล์แท้ไมล์เดิมนะ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับไม่มีกับไมล์กอไมล์นะฮะจอเครื่องเสียงเป็นจอ touch screen นะครับแบบนี้กล้องหลังกล้องถอยติดตั้งมาให้เรียบร้อยระบบแอร์เป็นแอร์ระบบ Dual Zone นะครับแยกโซนซ้ายขวาอิสระนะครับภายในยังมี Wireless Charging ให้ด้วยนะครับตัวชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมีมาให้นะภายในสวยๆนะครับมีไฟ ambient light ตกแต่งมาให้ด้วยนะฮะคอนโซลเนี่ยค่อนข้างหรูหราเลยนะสำหรับคันนี้นะครับแอร์แบ็กให้มาเจ็ดใบครับคุณผู้ชมนะฮะด้านบนต่างๆสวยงามนะครับ ตอบโจทย์สำหรับรถผู้บริหารนะครับท่านใดหาอยู่ราคา เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ ตัว control กระจกด้านข้างนะครับเปิดปิดแบบไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะฮะ ตัวกระจกข้างเนี่ยปรับละปรับออโต้ได้ด้วยนะครับแล้วก็มี memory เบาะมาให้สองจุดนะฮะภายในสวยๆแบบนี้นะครับโครงสร้างสภาพเกรด A เพชรยนต์คัดมาขายเรียบร้อยแล้วนะครับมั่นใจได้เลยนะครับเรื่องคุณภาพเนี่ยเพราะว่า เราเนี่ยรถมือสองที่เพชรยนต์นะครับได้รางวัล Champion of the Year นะครับปีล่าสุดนะจากแคมเปญรถยนต์ใจธนาคารธนชาตนะครับมั่นใจในคุณภาพได้เลยว่าจะเอาไปใช้งานสิบปียี่สิบปีแน่นอนนะครับ นี่ครับด้านหลังยังให้แอร์มาด้วยนะนะฮะแล้วก็รูเสียบชาร์จ ยู เอส บี กระเป๋าจิงโจ้มีมาให้นะภายในด้านบนนะครับก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆใครหา Camry อยู่นะครับ สองจุดศูนย์ จี คันนี้ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน นะฮะผ่อนประมาณเดือนละ หมื่นสอง หมื่นสามพัน นะครับคันนี้ นะฮะไฟท้ายนะเป็นไฟ Full แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะครับโฉบเฉี่ยวนะ สองจุดศูนย์ จี นะครับ ด้านหลังสวยงามด้านท้ายนะครับโครงสร้างสภาพเกรด A ทุกคันเลยนะฮะ ต่อไป เรามาอยู่กันที่ตัว Camry สองจุดห้า Hybrid คันนี้รู้สึกจะเป็น Premium Hybrid Premium ตัวท็อปเลยนะครับสำหรับตัว Camry สีดำคันนี้ยังว่างนะฮะป้ายทะเบียนเจ็ดหนึ่งห้าแปดนะราคาเสนอขาย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชมได้ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ อ๋อขออภัยครับคุณผู้ชมคันนี้เป็น สองจุดห้า Hybrid ธรรมดานะเป็นรุ่นรองท็อปนะคุณผู้ชมนะครับราคา แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น โลนะครับไฟหน้าเขาได้มาเป็นไฟ projector lens นะครับนี่เครื่องยนต์ไฮบริดนะฮะก็จะประหยัดน้ำมันกว่าเบนซินล้วนนะครับใครที่หาอยู่นะตัวไฮบริด สองจุดห้า นะครับประหยัดน้ำมันช่วงล่างนิ่มๆนะครับเป็นช่วงล่างใหม่โฉม ที เอ็น จี เอ Platform นะครับได้ปี สองพันยี่สิบ ไปใช้งาน ไฟตัดหมอกคู่หน้ามีมาให้เรียบร้อย ติดตั้งมาให้เรียบร้อยโครงสร้างสภาพเกรด A ทุกจุดนะครับ body ตัวรถเนี่ยสวยงามนะครับ ทรงเอ่อทรงสปอร์ตหรูหรานะครับนะสวยงามนะฮะ กระจกข้างพับเก็บเปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวแบบนี้กุญแจ smart keyless นะฮะ เซ็นเซอร์ auto alarm ติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวรองท็อปคันนี้ก็เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ คู่หน้าเช่นกันนะฮะแต่เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะคุณผู้ชมนะครับ traction control การลื่นการถลายมีมาให้นะฮะปุ่ม push start มีมาให้ด้านขวานะครับ แล้วก็ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control และมีเกียร์ paddle shift มาให้ด้วยตรงนี้นะครับ สามารถ change เกียร์ขึ้นลงได้เลยตามอิสระนะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นโลเท่านั้นนะครับ ตัวเครื่องเสียงยังเป็นจอ touch screen นะครับ ตัวแอร์เป็นแอร์ระบบออโต้นะฮะนี่ระบบออโต้ dual zone นะครับ ตัวท็อปเนี่ยเป็น สาม โซนนะนะฮะ Wireless Charging มีมาให้เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ โหมดขับขี่เพิ่มมีมีเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ Eco Normal Sport นะ อี วี Mode เบรกโฮเบรกมือ ไฟฟ้ามีมาให้นะครับ ไฟ Ambient Light ติดตั้งมานะครับ ตัวไฮบริดเนี่ยจะตกแต่งตรงนี้ด้วยลายสีเงินเงินแบบนี้ลายไม้นะครับ กระจกด้านหลังตัดแสงแบบออโต้นะครับ และคันนี้ยังให้ซันรูฟมาด้วย เปิดปิดแบบไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดได้เลยนะ เพิ่มทัศนียภาพภายในตัวรถให้กว้างขึ้นนะครับ ตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะฮะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เบาะด้านหลังสวยๆ คุณผู้ชมนั่งสะดวกสบายนะ เบาะหนังตึงๆ แบบนี้legroom กว้างๆ มีไฟ ambient light ตกแต่งมาให้ใต้เบาะนะครับ และด้านหลังยังมีแอร์ให้ สอง จุดนะครับรูเสียบชาร์จ ยู เอส บี มาให้นะฮะ คันนี้โอ้โหสวยงามกว้างๆนะครับ รถสไตล์ผู้บริหารคุณผู้ชมนะฮะ ขับขี่สะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ ห้องผู้โดยสารด้านหลังเนี่ยยิ่งสบายนะ เพราะ Camry เนี่ยเขาออกแบบมาให้เอ่อเป็นรถ พวกรถผู้บริหารใช้นะครับ ทุกคันนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะนะฮะไม่มีประวัติชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะครับ ไฟท้ายก็อยู่เดิมแบบนี้นะครับ แอล อี ดี Full Full แอล อี ดี Light Guiding แบบนี้นะครับ กล้องหลังกล้องถอยนี่ฮะติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมนะฮะป้ายทะเบียน เจ็ดหนึ่งห้าแปด ใครที่สนใจคันนี้นะครับ ตัว สองจุดห้า Hybrid ธรรมดานะครับ เป็นรุ่นรองท็อปนะ ปี สองพันยี่สิบ นะ ใครสนใจคันนี้ติดต่อมาได้เลยนะครับ ที่ ศูนย์ แปด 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 เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า หก นะ Camry เนี่ยยังเหลืออีกประมาณ ห้าหก คันนะครับ สองจุดศูนย์ จี เนี่ยมีสีบลอนด์ด้วยนะนะครับ ราคาเริ่มต้น หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใครที่สนใจติดต่อเข้ามาได้ นะฮะ มากันที่คันนี้ครับคุณผู้ชม นะฮะ ตัว สองจุดศูนย์ จี นะครับ สองจุดศูนย์ จี ขายอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ติดจองเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมนะฮะ เหลือน้อยลงทุกทีนะสำหรับตัว Camry ของเรานะครับ นะฮะ เพราะว่าตั้งแต่ปรับราคาลงเนี่ยขายดีนะครับ Camry นะ มีจอดอยู่ที่สาขาหนึ่งไม่กี่คันนะครับ สาขาสองเนี่ยเอ่อจะมีพวกสีบลอนด์แล้วก็ตัว Hybrid Premium จอดอยู่นะครับ Hybrid Premium ตัวท็อปเราก็เหลืออยู่นะครับ สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ ราคาเริ่มต้นเนี่ย แปดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เช่นกัน แต่ได้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ได้เป็นตัวท็อปนะ ออปชันต่างๆก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะ เบาะปรับไฟฟ้าด้านหลังนะครับ แล้วก็ เป็นตัวซันรูฟนะฮะ เบาะปรับไฟฟ้า เบาะเบาะเป่าลมแอร์นะ ตัวตัวท็อปนะครับ ไม่ใช่ตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยเป็น สองจุดศูนย์ จี นะ ให้ดูภายในกันนิดนึงนะครับ ก็จะเหมือนคันนู้นเลย นะฮะ ภายในเบาะหนังปรับไฟฟ้านะครับ พวงมาลัย multifunction คันนี้มาใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลครับคุณผู้ชมนะฮะ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน ได้เป็นจอทัชสกรีน แอร์ Dual Zone นะครับ Wireless Charging มีมาให้นะฮะ เกียร์ออโต้ โอ้โห สวยงามนะครับคันนี้ รถ Camry นะครับ โครงสร้างสภาพเกรด A อยู่แล้วนะฮะนะเอามาอัปเดตให้ชมกันนะครับ ภายในเบาะหนังตึงๆแบบนี้นะ เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ Camry ที่เพชรยนต์นะฮะ มั่นใจในเรื่องโครงสร้างได้เลยนะครับ ผมเนี่ยขายออกไปหลายคันแล้วนะคุณผู้ชมนะครับ ตัว Camry สองจุดศูนย์ กับตัว Camry Hybrid Premium นะครับ ออกไปแล้วนะฮะ เหลืออยู่ไม่กี่คันต้องบอกเลยนะครับว่ารีบกันหน่อย ช่วงนี้เนี่ยใกล้สิ้นปีด้วยนะครับ ท่านใดที่อยากออกรถกับผมนะครับ ไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์หรือว่าซื้อสดนะครับ ก็ออกได้เลยนะครับ เอกสารไม่ยุ่งยากนะ ขอแค่มีบัตรประชาชนนะครับ ทะเบียนบ้าน แล้วก็สลิปเงินเดือนนะฮะ statement หกเดือนแค่นี้พอนะสำหรับคนที่จะจัดไฟแนนซ์นะครับ ซื้อสดเนี่ยเราก็จัดโอนจัดซื้อได้เลยนะครับ รอรับเล่มภายใน เจ็ดถึงสิบห้า วันนะ เล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับ เลขไมล์เลขตัวรถเลขตัวถัง ตรงเล่มแน่นอนนะ โครงสร้างดีๆ โครงสร้างเกรด A นะครับ คัดคุณภาพมาให้แล้วครับคุณผู้ชม นะฮะ Civic เราก็มีนะนะครับ จอดอยู่หลายคันช่วงนี้ Civic เอ่อมีเข้ามาเรื่อยๆนะ นะฮะโฉม เอฟ ซี โฉม เอฟ อี มีครับคุณผู้ชมนะฮะ สามารถติดต่อเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับ นี่สีขาวนะครับ มีจอดอยู่นะฮะ อ่าให้ดูคันนี้กันหน่อย เป็นตัว Civic นะครับ ตัวโฉม เอฟ ซี นะ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชม เป็น <coughs> รถ C segment นะครับ แต่ว่าภายในทรงสปอร์ตนะฮะ นี่ ออปชั่นภายในก็สวยๆ ได้เบาะปรับไฟฟ้า ด้านหน้ามาฝั่งคนขับนะฮะ และปุ่ม push start มีมาให้ภายในคอนโซลสวยๆ ทรงสปอร์ตนะครับ ขับขี่เหมือนเอ่อขับ robot เลยนะครับ ภายในทรงสปอร์ตนะเหมาะมากสำหรับ วัยรุ่นนะครับ นี่ครับ พวงมาลัย multifunction นะโฉม เอฟ ซี นะคันนี้นะครับ อ่าสวยงามนะครับ ขอดูไมล์หน่อยนะฮะ ไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนสี่หมื่น โลยังว่างนะครับคุณผู้ชมนะฮะจอ touchscreen มีมาให้ระบบแอร์ออโต้มีมาให้นะครับ โอ้โห คันนี้ใส่ของได้ด้วย คอนโซลตรงกลางใหญ่ๆแบบนี้เกียร์ออโต้นะครับ มีปุ่ม Econ Mode ให้นะฮะเบรกโฮเบรกมือไฟฟ้ามีมาให้ครับคุณผู้ชม นะฮะภายในสวยๆโครงสร้างสภาพเกรด A นะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคุณผู้ชม Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับ เป็นรองแค่ อาร์ เอส เท่านั้นนะฮะ นี่เบาะด้านหลังสวยๆกว้างๆแบบนี้ครับคุณผู้ชมนะฮะใครที่งบไม่ถึงนะครับ หรือว่างบมีประมาณ ห้าแสน ปลายๆนะครับ ตีว่า หกแสนละกันคันนี้นะครับ ออกได้เลยนะ Civic นะฮะ ป้ายทะเบียนนี่ครับ หนึ่งสามศูนย์สี่ นะครับ นี่ไฟท้ายได้เป็นรูปตัว C นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ Civic นะฮะ โครงสร้างสภาพเกรด A แน่นอน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ มาอัปเดตสต็อกให้คุณผู้ชมดูกันแบบไวๆนะครับ สองจุดศูนย์ จี สีบลอนด์มีนะนะครับ ราคาเริ่มต้น หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ถือว่าราคาดีที่สุดด้วยนะสำหรับตัวสีบลอนด์นะครับ ใครที่อยากเห็นรถตัวจริงสามารถเข้ามารับชมได้หรือว่าทักเข้ามา เดี๋ยวผมส่งรูปเพิ่มเติมไปให้ดู นะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ คอนเทนต์ช่อง Camry ของผมนะครับ มาอัปเดต Camry ให้ดูกันนะครับ ว่าเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ ท่านใดที่ ตัดสินใจอยู่หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจนะครับ เหลือน้อยลงทุกทีแล้วสำหรับ Camry ที่เพชรยนต์นะครับ ราคาก็ดีๆนะครับ เพราะว่าเราปรับราคาลงนะเลยขายดี นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเอาติสก็มีนะครับ พวกรถเล็กต่างๆมีนะฮะทักเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง ท็อป Camry มือสองด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผู้ชม สวัสดีครับ